คุณเคยสงสัยไหมว่า นัมเมียว โฮเร็ง เงเคียว หมายถึงอะไร คลิปนี้เรามาเข้าใจความหมายที่แท้จริงกันค่ะ นัม แปลว่าการอุทิศตนด้วยใจศรัทธา เมียวโฮ แปลว่าธรรมะอันล้ำลึก คือกฎแห่งจักรวาล เร็งเง แปลว่าดอกบัว ที่เติบโตจากโคลนแต่ยังงดงาม เปรียบเสมือนชีวิตเรา เงเคียว แปลว่า บทสวดหรือคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เมื่อรวมกันแล้วหมายถึง การอุทิศตนสู่กฎแห่งจักรวาล เพื่อปลุกพลังพุทธภาวะในตัวเรา บทสวดนี้ให้อะไรมากมายกว่าที่หลายๆคนคิดค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าพลังของบทสวดนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตยังไง สามารถกดติดตามพุทธภาวะ Awakening ไว้ได้เลยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาแบ่งปันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเสริมสร้างพลังบวกไปด้วยกันค่ะ